เวลา1 ทุ่มตรงของทุกวันยกเว้นวันจันทร์คือสัญญาณของการเริ่มต้นที่กลุ่มผู้ค้าจะต้องเร่งแข่งขันกับเวลาในการทำมาค้าขายบนทางเท้าของถนนสีลมแห่งนี้ทำให้ถนนสีลมดูคับคั่งทั้งการจราจรและการสัญจรบนทางเท้า พอถึงเวลา1 ทุ่มตรงนะครับกลุ่มผู้ค้าก็จะนำสินค้าออกมาตั้งเพื่อที่จะเตรียมแผงค้าขายกันบริเวณของสองฟากฝั่งถนนสีลมแห่งนี้นะครับส่วนตรงบริเวณที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อผู้ค้านำสินค้าออกมาไม่ว่าจะเป็นการสัญจรบนถนนหรือว่าการนำมาตั้งบนถนนสีลมแห่งนี้ก็จะทำให้กีดขวางการจราจรจุดนี้เองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ทางกรุงเทพมหานครต้องเข้ามาจัดระเบียบครับ เหตุผลสำคัญของการคืนพื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครและตำรวจจราจรตัดสินใจในการขอคืนพื้นที่ทางเท้าคือการร้องเรียนของประชาชนทำให้การจราจรติดขัด แต่ในมุมของผู้ค้าพร้อมที่จะพิสูจน์ไม่ใช่ตัวปัญหา
สีลมเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกนะฮะก็เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยของกรุงเทพมหานครก็ประสานนะฮะเพื่อที่จะสร้างวัฒนธรรมนะฮะในเรื่องของการค้าขายอะไรต่างๆนะฮะในเรื่องของถนนคนเดินนะฮะแต่ปรากฏว่าพอทำเข้ามาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าสองข้างทางเนี่ยฮะมีทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงเรียนทั้งห้างร้านต่างๆนะฮะเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะฮะทางกทมเนี่ยก็ทนอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะก็คิดว่าเราควรจะต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมยิ่งกว่านี้นะฮะดีกว่าเอาถนนมาเป็นสถานที่ค้าขาย
ฝากคุณเรียนไปถึงผู้ใหญ่เลยว่า ประชาชนที่ร้องเรียนอ่ะ เราน้อมรับว่าเราผิด แต่ถามว่า ถ้าเกิดว่าให้เราพิสูจน์ เราสามารถหาคนที่ได้ มากกว่า 5,000 หรือ10,000 คนก็ได้ที่มายืนยันว่าพวกเราอ่ะ ไม่ได้เป็นตัวปัญหา ท่านเอาคนแค่ไม่กี่คนในคลิป หรือในวิดีโออะไรที่ท่านทำอ่ะมาตัดสินคนหมู่มากที่ค้าขาย
บรรยากาศการค้าขายในวันนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างอ่านหนังสือพิมพ์ติดตามข่าวสารการบังคับให้ออกจากพื้นที่เสียงพูดคุยยืนยันถึงเจตนารมณ์ตลอดสองฟากฝั่งจะไม่ย้ายไปไหน ในยุคที่เศรษฐกิจที่ผู้ค้าบอกว่าทำมาค้าขายไม่คล่อง จากที่ก่อนหน้านี้สองฟากฝั่งจะเต็มไปด้วยร้านค้า แต่ถนนแห่งนี้ก็ถูกจับจองมายาวนานมากกว่า30 ปีแล้ว แม้สินค้าบนถนนสีลมจะเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และการค้าขายก็เป็นที่รู้จักของทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับแต่ด้วยเหตุผลที่ประชาชนร้องเรียนว่ากีดขวางการเดินบนทางเท้าทำให้กรุงเทพมหานครต้องเข้ามาขอคืนทางเท้าและให้ผู้ค้าเลิกขายตั้งแต่วันที่1 มิถุนายนนี้ครับ เสน่ห์ของการค้าย่านถนนสีลมเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติและการสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ แต่หากคำนึงถึงการบังคับใช้กฎหมายคืนทางเท้าให้กับคนเดินถนนสีลมแห่งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป สีลมได้รับการขนานนามเป็นถนนที่มีสีสันเป็นตลาดกลางคืนที่มีสินค้าหลากหลายแต่ด้วยยุคปัจจุบันที่ผู้ค้ามีทางเลือกมากขึ้นสินค้าที่นี่จึงเป็นสินค้าที่ขายได้เฉพาะกลุ่มชาวต่างชาติ ผู้ค้ายังหวังว่าจะได้ทำมาค้าขายกันต่อไป พี่คิดว่าถ้าไม่ได้ขายที่นี่
อ่ะฮะ
จะทำให้บริเวณของถนนสีลมเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนคืนหนึ่งผมสังเกตดูตามความคิดของผมนะที่ผมขายของมาคือมืดหมดเลย สองเศรษฐกิจตรงนี้การต่างชาติเขาคงที่จะมาเดินแล้วจะที่จะมาจับจ่ายเนี่ยเขาคงจะ ยุ่งยากหน่อยทางผมยินดีที่ว่าขอเลื่อนเวลาเป็น3 ทุ่ม ในเวลานั้นผมคิดว่า รถกูไม่ติดแล้วแหละ ในเวลานั้นคือว่าพวกพี่ๆป้าๆน้าอาน้องๆทุกคนก็คือว่าต้องเข้าบ้านนอนกันแล้วใช่ไหมพวกผมก็อาศัยว่ากลางคืนแล้วก็อาศัยว่าขายนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนมากเขาจะมาจับจ่ายซื้อของเวลากลางคืน นะตามนิสัยของพวกเขาอยู่แล้ว
ก็ดูไว้อะนะแต่สินค้าของพี่มันขายคนไทยไม่ได้มันขายได้แต่ต่างชาติอ่ะ
เขาไม่ให้ขาย
ก็จบ
ก็จบ
เพราะเราอายุเยอะแล้วอ่ะจะไปเริ่มอะไรได้อ่ะแต่เราคิดว่าเรายังมีที่ทำกินเราก็ทำไหวเราก็ทำไปไง
เอาความรู้สึกจริงๆนอนหลับไหมหรือว่า
ไม่หลับทุกคนทุกไม่รู้ว่าจะทำยังไงไงแต่ทุกยอมรับว่าทุกตอนเนี้ย
ทางออกของกรุงเทพมหานครคือการจัดหาสถานที่ให้กับกลุ่มผู้ค้ามากกว่า600รายมากกว่า 10,000 แผงแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจ ผู้ค้าจึงยื่นข้อเสนอเลื่อนเวลาเปิดปิดจากเวลา 19 นาฬิกาถึงตี 2 เป็น 22 นาฬิกาถึงตี 2 หรือจัดบริเวณพื้นที่ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 สวนลุมพินี
ส่วนที่สีลมเนี่ย ไม่อยากประท้วง ไม่อยากทำอะไรผิดกฎหมายนอกจากบาทวิถีที่เราใช้ นอกนั้นเราว่าเราจะไม่ทำนะ ก็ยังไม่รู้ว่าไงเพราะไม่มีเสียงตอบรับมาเลยอะเงียบ เพราะพวกเขาก็สงบนิ่งรอแต่เงียบ เพราะสีลมไม่อยากให้เหมือนทุกที่ที่เป็นคือลุกฮือประท้วงทุกวันนี้ดูมันบ้านเมืองมันก็ไม่ค่อยปกตินะคือนำเสนอท่านไปหมดแล้วนะคะแต่ท่านยืนยันอยู่อย่างเดียวว่าทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การทำลายนะคะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมายถึงว่าอนุรักษ์ของเก่า
การยื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมให้นายกรัฐมนตรีระงับคำสั่งห้ามขายสินค้าบนถนนสีลมยังไม่มีสัญญาณการตอบรับ ท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่ออกมายอมรับว่าการจัดระเบียบทางเท้า 53 จุดสำเร็จแล้วบางส่วน พร้อมยอมรับว่าสงสารกลุ่มผู้ค้า แต่ต้องจำยอมบังคับใช้กฎหมาย นับถอยหลังหากเป็นไปตามที่กรุงเทพมหานครขีดเส้นตายเอาไว้ กลุ่มผู้ค้าบนถนนสีลมจะต้องยุติการค้าขายบนถนนสีลมแห่งนี้นะครับ และหากยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมติ จะถือว่าเป็นการปิดตำนานการค้าขายบนทางเท้าของถนนสีลมครับ อิทธิพัฒน์ ปิละโรจน์ NOW26 รายงาน